กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน จัดตั้งโดยประกาศคณะกรรมการนโยบายการบริหารงานจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ เรื่องการจัดตั้งกลุ่มจังหวัดและกำหนดจังหวัดที่เป็นศูนย์ปฏิบัติการของกลุ่มจังหวัดฉบับที่ 3 ประกาศณวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 ซึ่งประกาศนี้ได้กำหนดจัดตั้งกลุ่มจังหวัดจำนวนทั้งสิ้น 18 กลุ่มจังหวัด 6 ภาค โดยจัดตั้งขึ้นเพื่อบริหารงานเชิงยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดเป็นรูปแบบใหม่ของการบริหารงานแบบบูรณาการให้มีความเหมาะสมมากขึ้นในรูปแบบของการรวมกลุ่มจังหวัดที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงในด้านต่างๆเข้าด้วยกัน ซึ่ง จะช่วยให้การวางกรอบทิศทางการพัฒนาและการใช้ประโยชน์ทรัพยากรเป็นไปอย่างมีระบบและร่วมกันแก้ไขปัญหาระหว่างจังหวัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนมีสมาชิกภายในกลุ่มจังหวัดจำนวน 6 จังหวัดได้แก่ จังหวัดชัยนาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี จังหวัดสิงห์บุรี และจังหวัดอ่างทอง กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนได้จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวให้มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพตามมาตรฐานและมีความเชื่อมโยงระหว่างแหล่งท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนและเพื่อสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนโดยได้กำหนดเส้นทางการท่องเที่ยวออกเป็น4เส้นทางท่องเที่ยวเยือนถิ่นลุ่มน้ำแห่งประวัติศาสตร์ดังนี้ เส้นทางที่1เยือนสองราชธานี เป็นเส้นทางกรุงศรีอยุธยามุ่งหน้าสู่พระนารายณ์ราชนิเวศจังหวัดลพบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญได้แก่ สถานที่ที่1อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา สถานที่ที่2พระนารายณ์ราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สถานที่ที่3พระปรางสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีสถานที่ที่4ศาลพระการอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีสถานที่ที่5ป้อมชัยชนะสงครามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีสถานที่ที่6อ่างเก็บน้ำซับเหล็กอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี โครงการกิจกรรมกลุ่มภาคกลางตอนบนได้ดำเนินการในเส้นทางนี้ตัวอย่างเช่น ซ่อมสร้างผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต สายลบ5129 เลียบเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฝั่งซ้าย อำเภอพัฒนานิคม อำเภอวังม่วง จังหวัดลพบุรี เส้นทางที่ 2 สู่ถิ่นวีรชนคนกล้า เป็นเส้นทางกรุงศรีอยุธยามุ่งหน้าสู่ถิ่นวีรชนคนกล้า สถานที่ที่ 1 อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา สถานที่ที่ 2 วัดภูเขาทอง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานที่ที่ 3 อนุสาวรีย์นายขนมต้ม อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานที่ที่ 4 อนุสาวรีย์นายดอก นายทองแก้ว อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง สถานที่ที่ 5 ขุนรองปลัดชู วัด 400 อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง สถานที่ที่ 6 อนุสาวรีย์นายโชติ นายแท่น นายอิน นายเมือง สถานที่ที่ 7 อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี สถานที่ที่ 8 อนุสาวรีย์ขุนสัน ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท โครงการกิจกรรมที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนได้ดำเนินการในเส้นทางนี้ตัวอย่างเช่น ติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างบนถนนสายชน 3018 แยกทางหลวงหมายเลข 311 ถึงอินบุรี ตำบลชีน้ำร้าย อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เส้นทางที่ 3 รอยพระพุทธบาทกราบศรัทธา เป็นเส้นทางสู่การนมัสการรอยพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี สถานที่ที่ 1 วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร จังหวัดสระบุรี สถานที่ที่ 2 วัดไผ่ล้อม อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี สถานที่ที่ 3 วัดเขาวง อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี สถานที่ที่ 4 วัดพระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรี สถานที่ที่ 5 เขาวงพระจันทร์ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โครงการกิจกรรมที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนได้ดำเนินการในเส้นทางนี้ตัวอย่างเช่น กิจกรรมติดตั้งป้ายแนะนำแหล่งท่องเที่ยว เส้นทางรอยพระพุทธบาทกราบศรัทธา เส้นทางที่ 4 ธรรมสถานศาสนาครองใจ เป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่มีวัดสำคัญสำคัญทางพุทธศาสนาของจังหวัดในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน สถานที่ที่ 1 วัดขุนอินทประมูล สถานที่ที่ 2 วัดชโย สถานที่ที่ 3 วัดอัมพวัน สถานที่ที่ 4 วัดพิกุลทอง สถานที่ที่ 5 วัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท โครงการกิจกรรมที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนได้ดำเนินการในเส้นทางนี้ตัวอย่างเช่น ก่อสร้างเส้นทางจักรยานหรือไบค์เลนทางหลวงหมายเลข1ตอนดอนรังนกถึงหางน้ำหนองแขมขาออกตำบลศิลาดานถึงตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรม นอกจากนี้กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนยังได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดได้แก่ งานระลึกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช งานระลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราช งานสดุดีวีรชนค่ายบางระจัน งานเทศกาลดนตรีไทยและนาฏศิลป์ประยุกต์เมืองมรดกโลก สุดท้ายนี้กิจกรรมทั้งหมดของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนนั้นได้ดำเนินการเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของการพัฒนาที่ว่าลุ่มน้ำแห่งประวัติศาสตร์ศูนย์กลางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน